มาเจาะกันต่อเลยนะครับ ตัวเลขตอนนี้ท่านนำมีปากกานะเตรียมจดแล้วนะครับนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะทุกคนต้องรับรู้นะครับในเรื่องของโครงสร้างของต้นทุนสินค้าที่ผลิตจากจีน วันนี้ผมจะไม่พูดถึงฟิล์มกรองแสงเอากันเรื่องของ Paint Protection ก่อนซึ่งกำลังเป็นฮอตฮิตในขณะนี้คือฟิล์มกรองแสงเนี่ยไม่ใช่ไม่ไม่อยากพูดนะครับมันมันเข้าที่ฮะมันถูกจนเข้าที่ไปหมดแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง Paint Protection Film หรือฟิล์มที่ wrap ปกป้อง body รถนี่แหละครับ เอาละครับผมไล่อย่างนี้นะฮะว่า สินค้าของ Paint Protection Film นะแต่ก่อนเราใช้ พี วี ซี ยุคแรกเราตัดออกไปเลยตอนนี้ไม่มีใครใช้แล้วครับ พี วี ซี มันมาเคลือบ body รถเนี่ยมันจะเสียหายกับรถมากกว่าปกป้องและมันอายุการใช้งานต่ำมากเราตัดทิ้งนะฮะเราจะเริ่มตั้งแต่ต้นทุนของเรียกว่า ที พี เอส นะครับ Thermoplastic Hybrid ครับนะตัวนี้ที่มันเอามาเลียนแบบคือโครงสร้างมันเป็น พี วี ซี แต่มันมาใส่สารเคมีต่างๆให้ยื่นออกมาสมัยนั้นแรกๆกับ ที พี ยู ที่เป็นของดีเนี่ยมันแพง นะต้นทุนมันสูงนะครับประมาณสี่ห้าหกร้อยเหรียญขึ้นไปต่อม้วนเลยนะขายส่งกันจากหน้าโรงงานมันก็เข้าถึงยากเพราะนั้นเขาก็เลยไปดัดแปลงไอ้โมเลกุลของตัว พี วี ซี เดิมที่มันยืดไม่ได้นะที่มันไม่ทนเนี่ยก็เติมเคมีเข้าไปนะเติมตัวอะไรผมไม่ทราบนะครับจนกลายเป็นไฮบริดระหว่าง พี วี ซี กับคล้ายๆ ที พี ยู นะมันก็เลยทำให้ติดติดตั้งเนี่ยง่ายขึ้นไม่ต้องใช้ heat gun แต่มันไม่ทนไงครับ แต่มันดูคล้ายมากเลยครับมันดูมันดูยากมากถ้าเราอยู่ด้วยตาเนี่ยถ้าไม่ออกเลยถ้าติดแล้วจะรู้ที่ผมห่วงคือเรื่องนี้ครับว่า ที พี เอส เนี่ยต้นทุนหน้าโรงงานเนี่ยนะครับ เอฟ โอ บี มันซื้อกันที่ห้าสิบเหรียญโดยประมาณต่อม้วนห้าสิบเหรียญนี่พันกว่าบาทเองนะครับ นะแล้วไล่ๆไปเนี่ยดีๆหน่อยก็อาจจะเพิ่มอายุการใช้งานสักปีนึงขึ้นไปก็อยู่ประมาณร้อยบวกลบร้อยเหรียญบวกลบอยู่ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับถ้าใครจะไปซื้อในโซเชียลมีเดียในเพจเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะจีนเขาพยายามเจาะเพจเข้ามาใช้ Facebook ขายนะครับ TikTok ก็มีอะไรก็มีเนี่ยต้นทุนก็คืออยู่ที่ สองพัน ถึง สี่พัน บาทต่อม้วน นะท่านจดไว้เลยนะครับพวกนี้มันจะเป็นปัญหา นะเพราะว่าอายุการใช้งานต่ำคือดีกว่า พี วี ซี เดิมแต่ว่ามันก็อยู่ไม่เกินสามปีนะถ้าใช้รถหนักๆก็สองปีแต่ปัญหาคือตอนลอกออกเนี่ยมันจะมีปัญหาคือมันจะดึงออกมาเป็นชิ้นๆเพราะฟิล์มมันฉีกขาดง่ายแล้วกาวมันจะเกาะอยู่ที่ตัวผิวรถนะแล้วร้านค้านี่บางร้านก็ใจดำนะฮะไปหลอกเอาว่าเป็นเหมือนเหมือนกันกับ ที พี ยู นะครับจริงๆมันเป็น ที พี เอส เนี่ยต้นทุนอยู่แค่นี้นะครับเรายังไม่พูดถึงเรื่องค่าแรงเรื่องอะไรนะฮะเราไปดูต่อไปคือ พี ยู เนี่ยแต่ยังไม่ใช่ ที พี ยู นะ ที ยู พี ยู Polyurethane เนี่ยต้นทุนก็ขยับขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยเหรียญโดยประมาณก็อยู่ที่ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาทต่อม้วนก็ดีขึ้นมากับ ที พี เอส แน่นอนครับคือเป็น P เป็น พี ยู และ Polyurethane แล้วมันก็จะทนขึ้นอะไรขึ้นอาจจะเกินสามปีนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับเรื่องกาวเรื่องความทนต่างๆความเหลืองเนี่ยมันยังมันยังมีอยู่นะครับแปลงจากใสมันก็เป็นเหลืองได้นะครับนี่ก็เป็นโรคระวังและการสุดท้ายคือ ที พี ยู นะครับ ที พี ยู เนี่ยถ้าเนื้อมันมีสามเกรดย่อยเกรดที่ดีข้างบนเลยคือเกินห้าร้อยเหรียญห้าร้อย แปดร้อย พันเหรียญเลยนะครับนี่ราคาหน้าโรงงานนะครับตัวเกรดกลางๆรองลงมาคือสามร้อยถึงห้าร้อยเหรียญโดยประมาณก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับตัวแรกอยู่ประมาณเกินเกิน สองหมื่น บาทแน่นอนนะครับต้นทุนนะฮะยังไม่นับกำไรของร้านค้านำเข้าเลยนะครับต้นทุนหน้าโรงงานหรือตลาดล่างเลยที่เป็น ที พี ยู ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เหรียญก็คือ แปดพัน หมื่นสองพัน บาทนี่นะครับคือโครงสร้างของต้นทุน material เอาตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าไปต่อกันในต้นทุนตัวอื่นต่อนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ